นำโดยเสียเพชรนะครับผมโอ้ย โอ้ย พาแทงปลานะครับผม
อะไรที่
พอ
แต่ถ้าว่า แทงการแทงแบบนี้มันต้อง balance นะครับผมมันต้องคนขับเซียนเหมือนกันนะครับผมได้ให้คนขับเซียน
เนื้อลุดติดเลยนะ
คนขับกับผมสุดๆอยู่แล้วนะครับผม
ผมลูกทองผังนั้นนะครับ จอมฟันกระจายสบายไหลลูกทองครับผม
โอเคนะครับสำหรับคืนนี้สนุกมากนะครับผมไปยาวๆเลยนะครับผม
ได้หมึกนะคะขอหมึกทีขอหมึกที
เอาไม้เลยแกมึง
แต่งวดดิกลัวมึกกลัวลุดเม็ด
โอ้หมึกนะคะ อุ้ย
เอาไปวิกตัวนี้ปูเกียวเลยเด้อ
อุ้ย อุ้ย เล่นดู
ไอ้ดังดูไป เออดัง
แล้วเพิ่งแค่ป้าปะ
สดๆจากทะเลมันจะใส่แบบนี้นะครับผม เห็นผมไหม
เห็น เหรอ
เอานะครับตอนนี้ทางหน้าเรือก็พี่บิ๊กเกอร์ลงมือแทงเองนะครับ
โน่โน่โน่ไปก่อนนู่นนี่พี่โน่โน่โน่นะ
กันเลย โอ้
โอ้ยไม่ เราเดินซอกไว้เรียบร้อยไหนวะ
แคท
โอ้หอใจจัง
แทงอย่างแรงเลยต้นแทงอย่างแรงเลย
เนี่ยมาประมาณชั่วโมงนะครับผมแต่ได้เนี่ยมาเลยแค่นี้ นี่1 ชั่วโมงได้ไป
แล้วมึกอีกตัวหนึ่งอะ
5 ตัวครับเนี่ยมึกหัวก้านเลยนะครับมึกนี่ยังสดๆร้อนๆนะ
แล้วมีอีกตัวหนึ่งมึก
หนัวไปเยอะ
นู่น
กินปลาอย่างนี้เลย
ไหนอุ้ย
ปลายังอยู่ในพุงเลยนะครับสดๆร้อนๆนะเดี๋ยวให้น้องแพทกินนะ
เอาไปเท่นี้เอาเนี่ย
ไม่ระวังไม่ได้แต่เรื่องว่าไประวังอะไร
ตัวเรา
อืม
หาแหล่งโต้
เอ้าไหนว่าเรือว่าเพื่อน
วันนี้เราก็ขอปิดคลิปนะครับผมได้ปลา10 บาทตัวนี้
ที่ว่าตัวเนี่ยตัว
มาอยู่ในหลังกัน
เอาจากเรือปลากันนะครับผมน้ำมันลดนะ
นู่นจุดหมายปลายทางเราอยู่นู่น
นี่ก็ได้เวลามือเตียงนะครับผม น้องเพชรลงมือเองเลยนะครับนะ
พ่อครัวจำเป็นครับผม
ไอ้เหี้ย จำเป็น วันนี้มีอะไรมั่งครับปุ๊บ
วันนี้มีปลารัดพริกปลาทอด ครับผม
ต้องมือต้องกับปุ้มก็ เนี่ยปลานะครับผมถ้าปลาอย่างสดๆนี่คือปลามันจะใส่แบบนี้เลยใช่ไหม
มัน
ง่ายนะครับ ควาย ทอดปลานะครับ มากิน ตอนนกนี้ ยังไม่ตอนเลยมั้ย เฮ้ยป้าจะละเม็ดตัวใส่นี่ให้นะผมต้องไปเดี๋ยวอาจจะทันทีน้ำลึกเนี่ย ปลาเนื้อตอนตายถึงจะหากินได้นะครับ หัวเราะได้แต่กองหัวเราะ ปัด
นี่นะครับ ราดเลยนะครับ
อ้าวเหรอ
นี่เหนียว
อุ้ย
เชฟเป็ด
เชฟกระทะเพชร
แม่จ้างใครเล็ก
จานเล็ก
ซูมไปแล้วซูมไปแล้วซูมไปแล้ว
แล้วก็เป็นคนมันดูไม่ไหนนั่นแหละฝันเรื่องกันเองฝันเรื่องของแมว
ส่งกับเมียนมา เอ้ยไอ้นี่เดอะบุ๊ก
No problem.
นี่เขา ออกกำลังกายนะครับผม เอาไอ้ตัวตังดิทำไอ้ตัวตังดิเอา ไอ้สุด <laughs> 7 เม็ด หน้าเม็ดเลย ไอ้สุดอ่ะ
ไม่ได้เจอแล้วว่าหลับ
เออเรียบร้อยอ่ะ หนึ่งก็เอาทีสักทีเอา หนึ่งก็โดนไป ว่ำกับไอ้มัน ไอ้ลงมาชุดแค่ชุดก็เอาขึ้นไป
ขึ้นปลื้
ขึ้น โอเคนะครับนี่ก็ได้เวลา
เฮ้ยฝั่งนี้เขาอ่ะ
กินกันแล้วนะครับผม <laughs> มื้อนี้ มีโต๊ะไอ้นั่งแต่มานั่งพื้นกันนะครับผมโต๊ะ แต่มันไม่ได้บรรยากาศเกาะพะงันแล้วนะครับผมมัน นั่งพื้นกันแบบนี้นะครับผม เคยเห็นไหมครับมีปลานะ จะลุ่มน้ำอเมซอนนะครับผม ไปห้ามาเมื่อคืนดังนั้นนะครับ
เอาอ้อมก้อน
น้ำพริกนี่อะไรเลยกันไหมครับ
น้ำพริกนะเป็นน้ำพริกไอ้กุ้งเสียบนะครับผม
เลย
หัวเราะเลย เอาไหนวะ ตอนนี้เราอยู่ที่
อันนี้ก็เป็นอีกทีนึงนะคะของเกาะพะงันก็คือเกาะราฮัม
เอาไป
นำเที่ยวโดย
โอเค เด็กในพื้นที่นะครับน้องคนเล็กนี้
เราจะต้องมาจอดรถอยู่ตรงนู้นแล้วก็เราเดินลงมาก็คือมันก็เป็นทางเข้าของรีสอร์ทอีกรีสอร์ทนึง อันนี้ก็เป็นอาหาร
บรรยากาศลมเย็นๆสวยมากนะครับผมทีนี้ นี่คือ นั่งเล่นได้ทุกที่เลยน้องเป็ด
ใช่แล้ว
อ๋อ ทำอะไรครับผม
เฮ้ยก็ไม่ยุ่ง
นั่งเล่นริมทะเลครับ
นั่งเล่นริมทะเล
อากาศแบบว่า ชิลชิลชิลมากครับผม นี่นอนตรงนี้เหมือนปลาเค็มแดดเดียวเลยครับผม
บรรยากาศลมทะเลนะครับผมบรรยากาศดีมากที่นี่นะครับผม
ได้ค่ะ ไป
สั่งอะไรกิน
เอามือลงเลย
บรรยากาศริมทะเลยมเย็นๆครับผม สวยมากครับธรรมชาติมากครับตัวนี้
สบายนั่น
ลมพัดเย็นดี มีดีคือ <laughs> มีฝรั่งให้ดูด้วยนะครับ
ไม่มีเลยเจ้าค่ะ
เป็นบรรยากาศที่
โอ้โหเกิน เอ๊ะ อยาก
เอาขาขึ้นเลย
ไม่ได้
โอเคนะครับบรรยากาศริมชายหาดนะครับผมตอนนี้ก็พาน้องคิมมา ฝึกวิชานะครับในทำท้ายดิ ช่วยช่วยเฮ้ยโอ้นี่แหละครับท่านอาจารย์ก็เรานะครับผม ฮะ เดี๋ยวนะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวนี่บรรยากาศเย็นๆนะครับนะ <laughs> ตัด ฝึก น่าจะเป็นด้วยนะพ่อเตาเตา
น่าจะเป็นพุทธโต
น่าเป็นพ่อเตาเตานะครับนะดูจะอุ่นดูจะท่าทางเลยนะครับนะ บรรยากาศโอเคเลยนะครับหน้าตอนนี้ เขาก็รวบรวมพลังทั้งหมดนะครับนะ นี่มาเต็ม <laughs> ดูไกลๆครับผมน่า ผมคิดว่าน่าจะเป็นวิชา เรียกคลื่นนะครับผมมาจาก ตรงนี้นะครับนี่เป็นสัญญาณ น่าจะเรียกตะวันให้ตกลงน้ำแล้วก็เรียกคลื่นให้มานะครับผม ฝึกนะครับดูจากการ ซักลายซักไรเลยน่าจะ วิชาเขาน่าเยอะเลย ตอนนี้ผมก็ให้ เขาเรียนพื้นเนี่ยครับตอนนี้ ไอ้โนแบบนี้เห็นไหม บ้านกันแล้วนะครับผม3 วัน
3 คืน4 วัน4 วัน3 คืน
4 วัน 3 คืนสำหรับเกาะพะงันกันนะครับผมนี่ก็เรามาต่อ แต้วกันนะครับผมต่อแต้วลงเรือกับท่าเรือกันนะครับนะท่าเรือเกาะพะงัน
แต่ บรรยากาศป่าใต้นะครับจังหวัดสุราษฎร์ธานี ถ้ามาเที่ยวก็อย่าลืม สีได้นะสีวิลล่า
สี่เวลานะมีอะไรจีบอกมั้งครับ
ไม่มีอะไรค่ะ
เอาโอเคเอาน้อง <laughs> คิมปิดคลิปเลย
ว่า
นี่
ฝากกดไลค์กด
นี่
subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจ ให้
พวกเรานะ
ตามคลิป ต่อไปด้วยนะครับ
ให้พวกเราทำคลิปต่อไปกันนะครับนะ
มาปิดเลย
เอาจะปิดที่เจ้าปลาทูแมวมีอะไรที่บอกมั้ง ไม่มีเหรอ <laughs> เอาบายบายนะครับผม